สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดโปรแกรมนะ เป็นโปรแกรม Teamviewer เอาไว้รีมูฟเครื่องจาก เพื่อนๆ หรือทำงานที่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับ โปรแกรมตัวนี้ลองไปศึกษากันดูนะครับ วิธีติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ โหลดฟรีนะครับ อันนี้ก็พิมพ์ใน Google เลยนะครับ เข้า Google มา หรือผมอาจจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะ จะได้ไม่ต้องหาก็ได้ กดเข้าไปเลย คำว่า TeamViewer โหลดตัวไหนก็ได้นะครับ จะเป็นแบบนี้ กดเข้ามาหน้านี้มันจะเจอแบบนี้นะครับ ถ้ามันมีอะไรเด้งก็กดเข้าไปยอมรับนะครับ ของผมมันไม่ได้เด้งนะ ถ้ามันจะเขียนว่ายอมรับคุกกี้อะไรประมาณนี้ก็กดยอมรับทั้งหมด ของใคร 32 ก็โหลด 32 บิต ถ้าของใครเป็น Windows 64 บิต ก็โหลด 64 นะ แต่ยุคนี้มันก็น่าจะเป็น 64 กันหมดทุกคนแหละ ผมว่านะ กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยครับ ถ้าของใครใช้โปรแกรมดาวน์โหลดมันก็จะเด้งแบบผมนะ ถ้าใครใช้แบบไม่ได้มีโปรแกรมพวกนี้ก็จะ ดาวน์โหลดตรงนี้ ข้างๆหรือข้างบน แล้วแต่ ว่าจะเซตค่าแบบไหน ก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ โหลดแป๊บเดียวนะ แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ที่เรา ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ ก็คลิกขวากดติดตั้งไปเลยนะครับ กด Run Admin ไปเลย อันนี้ติ๊กอันที่ 3 นะ ติ๊กตรงนี้เลย กดยอมรับไปนะครับ ติดตั้งไม่นานนะ แป๊บเดียวเป็นที่โปรแกรมที่ติดตั้งง่ายเป็นโปรแกรม TeamViewer ตัวนี้ นี่จะเด้งแบบนี้นะ เด้งมาแล้วก็จะติ๊กถูกตรงนี้ ติ๊กถูกแล้วก็กดตรงนี้เลยนี่ ทีนี้ก็เสร็จนะครับ ระหว่างนี้ก็รอให้แป๊บหนึ่ง มันจะเด้งรหัส ID และรหัสมา อันนี้กดกากบาททิ้งนะตัวนี้ มันก็จะมีเป็นรหัสตัวนี้นะครับ คือรหัสนี้รหัสอะไร เราส่งให้เพื่อน แล้วก็ password ตัวนี้นะ แล้วเขาจะเข้าคอมเรามาได้ รหัสตัวนี้ปิดเปิดแต่ละครั้งนั้นจะเปลี่ยนนะ รหัสล่างนี่ แต่ ID บนนี่ไม่เปลี่ยน เราส่งให้เพื่อนครั้งเดียวนะ ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 เขาจะเข้าไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้รหัสเรา เดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูนะ วิธีปิดโปรแกรมก็ปิดกากบาททิ้งแบบนี้ อันนี้กดไปเลย ถ้ามันขึ้นอยู่ตรงนี้ก็ปิดนะ ลองเปิดใหม่ว่ามันจะเปลี่ยนไหม ตรงนี้แหละ เปิดขึ้นมาใหม่ จำรหัสได้ไหมตรงนั้น รหัสตรงเนี้ย ปิดไป ฮะ เห็นไหม ทุกครั้งเขาจะเปลี่ยน ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะเข้าคอมพิวเตอร์เราได้ตลอดนะ มันเป็นโปรแกรมรีมูฟเครื่องเฉย ความปลอดภัยมันสูง โอเค คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ